สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ นะก็หลายคลิปแล้วที่ไม่ได้บรรยาย ช่วงนี้แอดมินเองก็ ไม่ไม่ค่อยสบายนะขับรถเองไม่ไหวก็อาศัยท่าน หัวหน้าเสด็จ
อืม
นั่งนั่งมากับท่าน แล้วอีกประการหนึ่งก็คือรถที่ใช้ประจำก็พังหมดแล้ว
เอ๊ะทำไมมันอยู่สองสามตัวเอง
นะครับก็เลย หยุด ยังไม่มีกำหนดนะครับก็ อย่างน้อยๆก็อาทิตย์หนึ่งท่านหัวหน้ากลับมาก็จะได้ไปดูด้วยกัน
เมื่อวานมัน ผมถ่ายกับหัวหน้าตรงเนี้ย
แต่ถ้า ไปด้วยตัวเองคงคงไปไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ รอซ่อมรถ แล้วก็รออาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง จนกว่าจะหายเจ็บหายปวดนะครับเราค่อยว่ากันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ มาคุยกันเรื่องมุมมอง ในเรื่องของช้างป่านะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับทีมงานของเราเนี่ยที่เราติดตามช้างป่ามาเป็นประจำสิ่งที่ที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในโขลงช้างป่าที่เราติดตามเนี่ยประการแรกก็คือ การไม่ดุร้ายของช้างป่า ช้างที่ถูกติดตามเป็นประจำเขาพบเห็นเราเป็นประจำเนี่ยเขาจะลดความหวาดระแวงความตึงเครียดเมื่อพบเจอกันนะลดอาการดุร้ายบางทีเนี่ย มุ่งจู่โจมเข้ามาทำร้ายพอได้ยินเสียง เขาก็จะหยุด การจู่โจม มันทำให้หลายๆคนก็ได้รับความปลอดภัยไปด้วยนะครับเวลาพบเจอ เขาเจอรถเจอคนเนี่ยจากอาการ ที่ดุร้ายโดยธรรมชาติของช้างป่าเขาก็จะ เบาบางลงนะครับ ซึ่งแตกต่างจากโขลงช้างที่อื่นซึ่งเราจะพบเห็นข่าวบ่อยๆนะครับว่าช้างทำร้ายคนทำร้ายพระ นะบ่อยมาก นะสำหรับทองผาภูมิแล้วก็ยังมีช้างอีกชุดหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านบ้านไร่หมู่เจ็ดบ้านไร่ทองผาภูมิเนี่ยนะชุดนั้นยังเป็นช้างที่ดุร้ายอยู่นะสาเหตุก็คือไม่ค่อยมีคนเข้าไปติดตามไปดูไปอะไรเขาเท่าไหร่นักดังนั้นเวลาเขาเจอคนมันก็ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าในการป้องกันตัว เขาก็อาจจะมุ่งเข้ามาทำร้ายก็ เมื่อไม่นานมาก็ทำร้ายพระเสียชีวิตไปหนึ่ง หนึ่งรูปนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งนะในการติดตามช้างป่า ซึ่งแต่ละคนก็มองต่างกันไปนะบางทีก็ จะว่าเราเป็นพวกอนุรักษ์จ๋าก็ไม่ไม่ใช่นะครับ เราติดตามเพื่อนำพฤติกรรมต่างๆมาถ่ายทอด เล่าสู่กันฟังสำหรับคนในพื้นที่ที่ติดตาม ทีมงานของเราอยู่ตลอดเวลาก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าช้างตัวไหนนิสัยเป็นอย่างไรลักษณะเป็นอย่างไร ตัวไหนชื่อว่าอะไร นะถ้าพบเจอแล้วตัวไหนอันตรายตัวไหนไม่อันตรายจริงๆก็อันตรายทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่า โอกาสที่จะได้รับอันตรายมากๆมันก็ขึ้นอยู่กับช้างไม่กี่ตัวนะครับที่เขาจะเป็นผู้นำเข้าจู่โจมทำร้าย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราพยายามนำเสนอ นะครับส่วนมุมมองอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เสียหายเนี่ยมันเป็นธรรมดานะครับ ของคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะต้องเกิดความเครียดแค้นชิงชังนะ ส่วนวิธีการต่างๆที่จะผลักดันหรือขับไล่ให้เขาออกจากพื้นที่นี้ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช้างได้เข้ามารวมกันณบริเวณนี้เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยตัวนะ ทำไมเราถึงรู้นะที่เรารู้เพราะว่าเราจะจำไอ้ผู้นำของแต่ละโขลงแต่ละโขลงว่าโขลงนี้มีประชากรช้างป่าอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ โขลงสุดท้ายที่เข้ามารวมกันกับโขลงนี้ก็คือโขลงของ เอ่อเจ้าคิงคอง นะ คิงคองแล้วก็เจ้าจ่อยโขลงของเจ้าจ่อยนี่เราพบเห็นอยู่แถว สวนป่าเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ไปหากินอยู่แถว บ้านกุแย จากนั้นก็มาพบเจอในโขงนี้ก็แสดงว่าสามสิบกว่าตัวก็มารวมกับชุดนี้ซึ่งมีอยู่แล้วประมาณเจ็ดสิบตัวก็รวมๆแล้วก็ร้อยกว่าตัวนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เป็น ข้อสังเกตว่าทำไมเราถึงรู้ว่าปริมาณช้างมีเท่าไหร่นะเรารวมทั้งการตกลูกในแต่ละวันแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยของช้างป่านะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเจ้าด่างนะ เจ้าด่างกับเจ้าคิงคองซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าส่วนเจ้าสองรูเนี่ยวันนี้นี่ลงไปอยู่ริมแม่น้ำคาดว่าถ้าไม่ย้อนกลับมายังโขงก็น่าจะเดินทางเข้าสู่ป่าลึก นะครับโดยไปทางเส้นเขาลวกลงไปยังแม่น้ำน้อยและเข้าไปอยู่ติดเขตแดนไทยพม่านะครับ ซึ่งบริเวณนั้นก็ยังมีพื้นที่โล่งพื้นที่ราบมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มากกว่าพันไร่แต่ก็เป็นจุดที่ ไม่มีอาหารนะครับอาหารน้อยแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็ยังมีช้างอยู่บริเวณนั้นอีกชุดหนึ่ง ก็มากพอสมควรแต่เราเข้าไปไม่ถึงนะครับ ก็แต่ก็ยังมีช้างใหญ่ๆที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นไม่ไม่ออกมายังพื้นที่ภายนอก สำหรับช้างที่ออกมายังพื้นที่ภายนอกแล้วเนี่ย ก็ต้องคอยดูแลประคบประหงมกันไปนะครับคอยเฝ้าระวังกันไป นะไม่ไม่ถึงกับอนุรักษ์จ๋าซะทีเดียว ตรงไหนที่มันจำเป็นต้องไล่ก็ต้องไล่นะครับถ้าเข้ามาใน พื้นที่แปลงเกษตรหรือเข้ามาในบ้านเรือนเข้ามากลางชุมชนเนี่ยมันต้องไล่อยู่แล้วนะครับ ไม่ไล่ไม่ได้เพราะว่าช้างบางครั้งเนี่ยมันอันตรายตัวเขาใหญ่ เขาอาจจะไม่ได้เจตนาทำร้ายแต่ด้วยพละกำลังที่มันมหาศาลน้ำหนักที่มากมาย บางทีโดนนิดโดนหน่อยเราก็เสียชีวิตแล้วนะครับ อย่างเจ้าด่างเนี่ยเป็นช้างที่ถือว่าอันตรายมากนะครับ ถ้าจะดุจริงๆก็คือเจ้าหูรูซึ่งมีวิธีการชาร์จวิธีการทำร้ายที่แตกต่างไปจาก เจ้าด่าง เจ้าด่างนี้เป็นช้างที่วางแผนในการชาร์จเก่งนะในมีการวิ่งสกัดดักหน้าดักหลัง นะส่วนเจ้าคิงคองก็เป็นช้างที่ค่อนข้างเชื่องนะ แต่ถ้าเจ้าสองรูเนี่ยแทบจะเดินไปตีตูดได้เลยนะ นะเวลาเราเดินหน้าเข้าหาเขาก็จะหันหลังให้ นะโดยไม่คิดที่จะมุ่งหน้าเข้ามาทำร้ายแล้วก็เชื่องมากนะสำหรับเจ้าสองรูแต่ถ้าเจ้าหูรูหันหลังให้นี่เราต้องเตรียมวิ่งนะ อันนี้ก็คือการที่ เราเฝ้าสังเกตพฤติกรรมช้างทั้งโขลง นะว่า แต่ละตัวนี่มีพฤติกรรมอย่างไรนะส่วนใหญ่เราไม่จำไม่ได้ทั้งโขลงนะครับแต่เราจะจำผู้นำหลักๆนะตัวไหนที่มีลักษณะเด่นออกไป อย่างเช่นเจ้าหน้าบากนี่ก็มีลักษณะที่แตกต่างจากช้างตัวอื่นๆนะแล้วก็เป็นช้างที่ค่อนข้างดุนะถ้าเห็นคนเดินไปเนี่ยถ้าไม่มี อะไรเนี่ยเขาชอบวิ่งเข้าหาชอบวิ่งเข้าทำร้ายเลยนะก็ต้องระวัง เจ้าด่างนี่ก็เช่นกันนะแต่การที่เราดูบ่อยๆมันทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนนิสัยจากเป็นช้างที่ดุร้ายกลายเป็นช้างที่ ไม่ถึงกับเชื่องนักแต่ก็ไม่จู่โจมไม่ทำร้ายเรานะ ไม่ทำร้ายคนที่พบเห็นนะบางครั้งมันก็ช่วยได้นะครับในระดับหนึ่งนะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของช้างป่าแทนที่เจอปุ๊บก็จะมุ่งตรงเข้าทำร้ายปั๊บนะ แต่ถ้าเป็นช้างโขลงอื่นๆนี่เราไม่มั่นใจนะครับว่าจะทำได้อย่างนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราติดตาม การให้ความคุ้นเคยกับเขา แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่าให้อาหารเขา ให้เขาหากินเอง ถ้าเราไปให้อาหารเขาเมื่อไหร่วันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะถือว่าเราเนี่ย จะต้องเมื่อเจอเราเขาจะต้องมาหานะเพื่อที่จะมาคอยรับอาหารจากเราถ้าเราไม่ให้ก็จะโดนทำร้ายในทันทีนั่นคือข้อเสียของการให้อาหารสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ตามถ้า เคยได้เป็นประจำแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเขาจะทำร้ายนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับนะสำหรับการ ให้อาหารสำหรับสัตว์ป่านี่ก็คือเจ้าคิงคองนะครับที่ยืนอยู่ด้านหน้า คิงคองนี่เป็นช้างที่ใหญ่อันดับสามของโขลงนี้นะครับอันดับหนึ่งก็สองรูอันดับสองก็เป็นเจ้ากะใหญ่อันดับสามก็เจ้าคิงคองอันดับสี่ก็ เจ้าด่างนะ ก็ยังมีช้างใหญ่อีกหลายตัวที่เราพบเห็นฉาบฉวยนะแต่ไม่เข้ามารวมอยู่ในโขลงเจ้าคิงคองนี้ก็นานมากแล้วนะครับที่เขาออกจากโขลงไป อ่านี่ก็เข้ามาอยู่ในโขลงก็เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับจะไม่อยู่นาน สำหรับเจ้าด่างเจ้าคิงคองเจ้าสองรูเนี่ยจะไม่อยู่ปะปนอยู่ในโขลงนานนักจะมาอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะเดี๋ยวก็จะต้องจากโขลงไป ในโขลงจริงๆก็จะมีแม่ส้มแม่แหว่งแม่แปลกอะไรต่างๆเหล่านี้กับลูกช้างเล็กๆนี่ก็เป็นเรื่องราวของช้างป่าทองผาภูมิที่เรานำเสนอนะครับสวัสดีครับ